สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งมอบรถใหม่นะครับเป็นไฮเนอร์เกรด L นะครับให้กับคุณพ่อบุญถมนะครับผม
มีไวเท่าไหร่ครับ ร้อยกว่าละ
ดอนตะโกนะครับ บ้านแก้งนางนะครับ ผมลูกค้าบ้านแก้งนางอีกแล้วนะครับ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ผมเรามาส่งให้ลูกค้าถึงบ้านกันเลยนะครับ ผม เป็นไงบ้างครับพ่อบริการดีไหมครับ ผม
ดีอยู่ครับ
ดีนะครับผม
ครับ
โอเค ยกโป้ให้สู้ๆนะครับ ผม <laughs> โอเคครับ ฝากกันนะครับ ผมฝากเธอเธอใครสนใจกันแนะนำมาซื้อรถน้ำเซลโดเซลกุชินไล่นะครับ
ครับผม
ผมลงไปหาได้นะครับ ผมจะอยากพี่น้องสนใจนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เป็นขอบคุณซุน้ำกันนะครับ ผม
ครับ
โอเคนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมอยากได้รถใหม่ก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง เก้า เก้า แปด หนึ่ง นะครับเซลโดนะครับ ผมนี้นะครับ ของแถมจะเต็มนะครับผมตัวนี้นะครับ
ครับครับ ครับผม
บริการถึงบ้าน
<laughs> บริการถึงบ้าน
สุดยอด
ส่งรถถึงบ้านเลย
ครับไม่ต้องลงไปเอาเองสบาย
นะครับ <laughs> ขอให้โชคๆกันหมานนะครับ ผมรางวัลที่หนึ่งนะครับ ผมหนึ่งหนึ่งสี่ห้านะครับ ผมโอเคครับ